ในขณะนี้ก็อยู่โรงเรียนเนาะ
ทิ้งเลย เวลาทิ้งมาอยู่นะ
เป็นจั่งใดมื้อนี้ฮะ
ฮะโอ้มื้อนี้ก็
โรงเรียนบ่ได้เข้าบ่
บ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะจะไป
เขาอะไรเรื่องมันเขาก็เลิกกิน
เอา
ฮะ
เปลี่ยนซะคนใหม่ซะถ่ายคนใหม่สัมภาษณ์คนใหม่ซะ ว่า
พูดเลยนะ
ระวังรถเลยบ่ ถ่ายคลิปซะละเนี่ยเขาเป็นแน่โฆษณา
มาทีมเลย
เขาไม่ใช่อู้เฮามากเลย
ในขณะนี้กำลัง อ๋อเฮ็ดคลิปเหรอ ค่อยๆค่อยๆ อ๋อบรรยากาศเชียงของ อ่ะรถบ่เป็นหยัง
มันมีขั้นไหน
แล้วมึงเฮ็ดเอาตีปะนี่ลองมึงดู
บ่นะเอาขึ้นหน่อยนึงเอาตีเห็นเห็นแต่พื้นมาเอาขึ้นหน่อยนึงแม่เห็นแต่พื้นมาน่ะ
บ่บ่เอาหลักเกิบอันนี้ ปะอันนี้นี่
อ๋ออยู่แล้วแค่จะกี่แล้วจะมาปอนเนาะ อ๋อ
ไปไกลตลอดทางเวทเนาะ
และตอนนี้ก็มาฮอดเข้มของแล้วเนาะเนี่ย บรรยากาศโอ้บรรยากาศดีขนาด
ไอ้ก้อนเงี้ยบ่เข้าแค่เอา
โอเคยังสั่น
ตอนนี้ก็กำลังขึ้นไปถึงเนาะ อ่าน่าจะเป็นสมัยตะกี้ สมัยสงครามโลก
โอ้ยามฉุกเฉินนี่
อ่า
คืออัดได้เลย
นี่ก็เป็นป้อมเนาะเขาเอิ้น เอ้ยสมัยตะกี้เนาะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
อัดสาวเอ้ย
คุกเก่านะครับ
ฮะคุกเก่าวะ
แมน
ว่าลาวซะ
วันนี้เราก็เออวันนี้เราก็จะมา
อ่าก่อนจะไป
สำรวจ ดูนะครับอ้าวไม่อย่างวะ ว่าเราผลไทยอยู่
เตรียมเตรียมไปห้ามก้อยแล้ว
แม่นไปเด้อไปโรงเรียน นี่แล้วอาชีพนักเรียนเนาะนักศึกษา เฮ้วะนี่นะ
เข้มของ
อ๋อได้ได้เพชรอ๋อแล้ว
นี่ก็ย่างไปโรงเรียนเนาะ
จะไปเลย
รถบ่ได้มารับเนี่ย นี่คือหมู่ครู กำลังย่างไปโรงเรียน บรรยากาศเข้มของ ตอนเช้า
โอ้นางเวียงฝ่าย เราละ
เขาเปิดว่าจะโม่
นี่หาดต้นเดือนะ
เป็นอะไรเลย
ตายนะ ได้แล้วพวกแกผ่าตายแล้ว
เด้ทางหน้าหาดสนามฮะ อันนี้ก็มาฮอดต้นเดือเนาะ นี่ต้นเดือเนี่ย
นี่ก็ยี่ห้อฮอนด้าเนาะ
หาดอาหารต้นเดือ นี่หมู่คู่เนาะ
ลมเรื่องคารีวิวไหม
ส่วนไทยครับเท่านอนกันได้เนาะ เอาเจ้าที่
ตอนนี้เขากำลังถ่ายรูปเนาะอยู่ที่ต้นเดือ
โอ้มีได้เลยเหรอ
แล้วคลิป
เอาเขานั่งนะเขานั่งนะ พอแล้วเด้อ
เป็นทานมีแห้งนะครับ
รีวิวท้ายืนนะฮะ รีวิวเพื่อนเพื่อน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว